ครับวันนี้พี่สมนึกนะครับก็ จะพา ทุกท่าน มารู้จักวิธีการ เข้ามา ยื่นเคลมกับทาง ศูนย์ซ่อมสีตัวถังนะครับ นะครับเมื่อ ทางลูกค้าเกิดเหตุนะครับ ทาง surveyor หรือผู้ ตรวจสอบอุบัติเหตุก็จะออก ใบเคลมมาให้นะครับใบเคลมก็ จะมีหน้าตา แบบนี้นะครับ ก็มีรายการความเสียหายนะฮะ เช่นใบเคลมใบนี้บอกความเสียหายมาเจ็ดรายการแล้วก็รอตรวจสอบอีกหนึ่งรายการนะครับ เมื่อเราได้ใบเคลมแล้วนะครับก็นำเอกสารใบเคลมนะครับสำเนาทะเบียนรถ หน้าตารางกรมธรรม์ ครับแล้วก็ใบขับขี่ ผู้ที่ขับขี่นะครับ ก็เข้ามาที่แผนก ซ่อมสีและตัวถัง เพื่อจะมายื่นเอกสารพร้อมกับตัวรถที่เสียหาย เข้ามาให้เจ้าหน้าที่ นะครับ ก็จะเข้ามานะฮะ ก็จะเข้ามาที่สำนักงาน นะครับก็เจ้าหน้าที่ก็จะรอ ลูกค้าอยู่นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของศูนย์ซ่อม สีและตัวถัง นะครับ ศูนย์ที่ได้มาตรฐานก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานซึ่งทำให้การซ่อม ได้มาตรฐานด้วยนะครับ ก็จะมีรางดึงนะครับ อุปกรณ์การดึงตัวถัง อย่างคันนี้ก็โดน ชนประตูมาทั้งแถบ ก็อันนี้รื้อ เพื่อจะเปลี่ยนอะไหล่ ของใหม่ก็จะอยู่ในกล่อง นะครับเครื่องมือที่ได้มาตรฐานก็จะทำให้ช่างทำงานง่ายแล้วก็ทำออกมาสวย นะครับจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม เจ้าหน้าที่รับเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ประเมินราคา ก็จะเอา ใบเคลม ที่ระบุความเสียหายมาที่ตัวรถของลูกค้านะฮะ อันดับแรกก็เขาจะต้องถ่ายรูปรอบคันนะครับทั้งสี่ด้าน นะครับ แล้วก็จะมาดูความเสียหายอย่างคันนี้นะครับ ใบเคลมก็บอกว่าเป็น กันชนหน้าฝากระโปรงบังโคลน นะครับ เจ้าหน้าที่เสนอราคาก็จะดูความเสียหายว่าอันไหน นะฮะที่จะเคาะได้ทำสีได้ซ่อมได้อันไหนต้องเปลี่ยนนะฮะส่วนใหญ่ถ้ามา เป็นงานศูนย์บริการก็ส่วนใหญ่จะเน้นเปลี่ยนทั้งหมด นี่เจ้าหน้าที่ก็จะมาดู นะครับแล้วก็จะถ่ายรูป ทุกชิ้นที่เสียหายแล้วก็ทำใบเสนอราคาเพื่อส่งให้กับ ทางฝ่ายสินไหมของบริษัทประกัน นะครับ อย่างคันนี้ก็ ค่อนข้างจะชนมาแรงนะครับอันนี้ความเสียหายที่ทางประกันไม่ได้ระบุก็จะเป็นประตูหลังด้านซ้ายไม่มีในใบเคลมนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเติม เข้าไปได้นะ เพราะว่าจะมีรอย บุบเล็กๆจากการกระแทก นะครับ ภายในไม่ได้รับความเสียหาย อันนี้ก็คือขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ ประเมินราคานะครับ ก็มี หลายคันเลย ครับ อย่างนี้คาดการณ์การซ่อมก็ไม่น่าจะเกิน การซ่อมไม่น่าจะเกินยี่สิบวันนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ส่วนที่เสียเวลามากที่สุดก็คือการ รออนุมัติจากประกันแล้วก็สั่งอะไหล่ อันนั้นจะ ค่อนข้างจะนานนะครับก็แล้วแต่บริษัทประกัน แล้วก็แล้วแต่ ศูนย์บริการด้วยว่าที่ไหนเบิกอะไรได้ไวนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับขั้นตอนสำคัญนะครับตอนที่ลูกค้าเอารถมาไว้เนี่ยเจ้าหน้าที่ ประเมินราคาเนี่ย เข้ามาถ่ายรูปก็จะมาถ่ายภายในห้องโดยสารด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้า ไม่ได้เอาสิ่งของออกจากรถนะฮะก็คือเกิดเหตุแล้วก็ ยกกันเข้ามาเลยนะ ก็จะต้องถ่ายรูปไว้ทั้งหมดนะครับ เพื่อยืนยันว่าสภาพรถที่มา มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเซฟ ตัวเองของเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะว่า เป็น คนที่จะต้องเข้ามาดูแล รถคันนี้ต่อจากหลังลูกค้า ทิ้งรถไว้ ครับ ด้านหลัง นะครับ ก็สิ่งของก็กระจัดกระจายนะครับอันนี้ ลูกค้าคงจะเข้ามาเก็บใน วันที่ รถ จะต้องเอาเข้าซ่อมจริงๆนะครับก็จะ สอบถามลูกค้าว่าจะเก็บ มาเก็บไหมถ้าไม่เก็บเราก็จะเก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับ <coughs> ทางนี้ฝั่งคนขับ นะครับ ฝั่งคนขับก็ กุญแจลูกค้าได้ให้ทางเจ้าหน้าที่รับรถไว้นะครับ เรามาดู ภายใน ภายในก็นะครับสิ่งของ ก็คงไม่ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งของที่มีค่าอะไร แต่ว่าเป็นพวกเอกสารก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกค้าเหมือนกัน ก็มาดู ทางห้องเก็บของด้านหลังนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นสิ่งของของใช้นะครับ ตรงนี้เราก็จะไม่ไปยุ่งเพราะว่า ความเสียหายไม่ไม่ไม่ถึง ด้านหลังเราก็จะไม่ยุ่งของด้านหลังเลย โอเคครับ ก็เดี๋ยว เจ้าหน้าที่ก็จะเอา รูปทั้งหมดไปเรียบเรียง แล้วก็ list รายการค่าแรงซ่อมกับ อะไหล่ที่เสียหายเพื่อเสนอประกัน เป็นการต่อไปนะครับ ครับนี่อันนี้ ทางเจ้าหน้าที่ได้ถ่ายรูปรอบๆไปแล้วความเสียหายที่อยู่ในใบเคลมนะครับตอนนี้เราก็จะเจ้าหน้าที่จะต้องมาดูว่า มี อะไรที่เสียหายเพิ่มเติมไหมโดยเฉพาะภายในห้องเครื่องเนี่ยครับ ลักษณะการชนขนาดนี้น่าจะมีอะไรที่มันเสียหายเพิ่มเติมครับ พอเข้ามาดูก็จะพบว่า ตรงกรองอากาศนะครับ ก็จะโดน โดน ไฟ หน้านะครับ เข้ามากระแทกทำให้กรองอากาศแตก อันนี้ก็จะเสนอเพิ่มเติม นะครับ ในเคสนี้ ก็น่าจะมีเพิ่มเติมในส่วนของกรองอากาศชิ้นหนึ่ง นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในใบเคลม แล้วก็จะมีพวกหมุดยึดต่างๆที่มัน กระเด็นหลุดหายจากจากแรงกระแทก ครับอันนี้ก็จะ เบิกเพิ่มเติมให้ ก็คร่าวๆแล้วคันนี้ไม่ไม่น่าจะหนักมากนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ สี่ห้าชิ้นก็ ทำสีก็ กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะ